So, jetzt trägt sie ihr Gepäck selbst. Selbst und ständig. Hä? Müssen wir an dem kreisligen Bayern-Shop vorbei. Crazy, crazy, crazy.
Wohin?
Ich muss darüber. Hä? Behind me is Bayern, F C Bayern. I don't know, you, you fly to. Ach, geht doch nicht so schnell, ich komm doch kaum mit. Not so quickly. Ich komm doch kaum mit.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะค่ะ เช้าจักโมง <laughs> เช้าสิบโมงค่ะพี่น้องค่ะตอนเช้าเช้าเช้าสิบโมงนะคะที่กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์นะคะพี่น้องโอ้ยนอนบ่หลับค่ะพี่น้องค่ะมาฮอดเมื่อคืนนี่ อ่า มาถึงกับมาถึงกับพ่อแม่นว่าเมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาถึงแบบอ่าจากมิวนิกเนาะค่ะวิไลคลิปที่เราวิไลเล่าให้ฟังว่าวิไลได้โชคสองชั้นกับพี่น้องค่ะเพราะว่าหยังฮู้บ่เพราะว่าที่ที่จริงอ่ะวิไลต้องไปต่อเครื่องที่อ่าออสเตรียเนาะแต่ว่าก็บ่ได้ต่อแต่ว่าบ่ได้ไปต่อเครื่องวิไลก็ได้ตั๋วที่แบบว่านางอยู่มิวนิกเลยค่ะบ่ต้องไปต่อเครื่อง อ่า อันนั้น <laughs> บ่ต้องไปอั่นบ่ต้องไปต่อเครื่องที่อ่าออสเตรียเนาะค่ะเพราะว่า อาจจะมีเหตุการณ์อาจจะว่าเครื่องเครื่องอ่าบ่พอหรือว่าจังใดวิไลก็บ่ทราบแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าฮู้ที่ว่า ถึงจะนั่งท่าอยู่มิวนิกเนาะค่ะเนาะถึงจะนั่งท่ากำหนดบินของวิไลคือบ่ายสามสามสิบห้าเนาะสิบห้าจุดสามสิบห้าแล้วก็ไปต่อค่ะบินไปแป๊บนึงก็ประมาณสี่โมงก็ไปนั่งท่าอยู่อ่าออสเตรียประมาณนั้นแต่ว่า พอวิไลอ่ะกำหนดบินแล้วบ่ได้บินแล้วบัดนี้ ก็เลยได้อ่า ถ่าอยู่มิวนิกเนาะค่ะถ่าอยู่มิวนิกเพื่อที่จะนั่งเครื่องต่อเดียวมายังกรุงเทพมหานครเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะก็โชคดีถึงถือว่า ถือว่าโชคดีก็โชคดีเนาะค่ะเนาะพี่น้องบ่ต้องต่อเครื่องเพราะว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งเฮาบ่ต้องต่อเครื่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องหอบกระเป๋ายางพะลงพลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะมานี่ก็ไล่กันนั่งถ่าจะนอดสามทุ่มห้าสิบห้ากะตีสวัสดีสี่ทุ่มเนาะค่ะ มา แล้วก็วิไลก็ได้ มีโอกาสเจออ่าพี่คนไทยแล้วก็เพื่อนๆคนไทยเนาะเขาเจ้าก็มานำแฟนเนาะเขาเจ้าก็คนสระบุรีคนหนึงแล้วก็คนน่ะยโสธรคนหนึงเนาะค่ะพี่น้องคะที่แรกวิไลก็นั่งอยู่ผู้เดียวอยู่ไกลละค่ะบาดวิไลหิวน้ำวิไลเดินไปซื้อน้ำได้พอเขาเจ้าวันนี้วิไลได้ยินเขาเจ้าเว้าบ้านเฮาเนาะเขาเจ้าเขาเจ้าเว้าไทยวิไลก็เคยเออก็เลยยิ้มใส่ก็เลยได้ทักทายก็เลยได้คุยกัน แล้วก็ ก็นั่งคุยกันจนว่าขึ้นเครื่องแหละค่ะพี่น้องค่ะขณะนั่งคุยกันจนได้เวลาที่ขึ้นเครื่องอ่าบัดขึ้นเครื่องบัดวิไลพัดได้นั่งกับอีกเอ่อผู้หนึงนะคะเนาะบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มานั่งอ่าหม้องเดียวกันอ่าที่นั่งติดกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าที่นั่งมันสิมีสามแถวเนาะแถวละแถวละสามแถวละสามแถวละสามเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็เลยว่าก็เลยเว้ากับน้องน้องเขาว่าน้องน้องซูนี่เนาะค่ะหรือว่าอ่าน้องซูซี่เนาะค่ะซูซี่แฟนเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่า ก็เลยว่า อันใหญ่ก็ย่างวนหมู่โตอยู่สองรอบแต่สามรอบแต่ว่าสิทักดีบ่เนาะบ่กล้าทักเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับวิไลก็เป็นคนแบบว่าย้านเขาเจ้าบ่เว้านำเนาะบัดนี้เขาเจ้าก็โอเคค่ะมนุษยสัมพันธ์ดีถือว่าคนไทยนำกันเนาะมีอ่ามีมนุษยสัมพันธ์มีคนแบบว่าอ่าคนไกลบ้านนำกัน พ้อกันกะกะทักทายกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยว่า ดีเนาะได้เฮาได้คุยกันก่อนแล้วเฮาได้มานั่งนำกันอีกซ้ำว่า <laughs> แล้วก็ถือโอกาสดีว่าเออมีหมู่นางมาแล้วก็ได้คุยกัน จนคุยกันจนแฟนเพิ่นว่าผู้เจ้าสองคนนี่เซาคุยกันแน่บ่ว่าจักจักชั่วโมงแน่ว่าซั่นว่าแต่ <laughs> หูเมียขึ้นยามใดคุยกันมาน้องมาแนงมาน้องมาแนงค่ะพี่น้องค่ะ มาฮอดกับ วิไลมาถึงนี่อ่าที่จริง พี่น้องอาจสิสงสัยเนาะค่ะเนาะพี่น้องอาจสิสงสัยว่า เป็นหยังคือบ่บินกลับบ้านเลย คือว่าวิไลมาต่อวีซ่ามายื่นวีซ่าต่อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเที่ยวขึ้นกรุงเทพเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะค่ะพี่น้อง ถึงว่าพ่อใหญ่จะมาตามมาก็จริงแต่ว่าสิได้ลง พ่อใหญ่มาปุ๊บพ่อใหญ่ก็สิบินตรงไปขอนแก่นเลยเนาะค่ะเพราะว่ามาฮอดกรุงเทพพ่อใหญ่ก็สิบินตรงไปขอนแก่นเลยบัดนี้อ่า วิไลก็เลยว่าโอเคอ่า พ่อใหญ่ก็เลย คุยกันว่าเฮาเฮ็ดก่อนบ่ต้องขึ้นมาวิไลก็เลยโอเคปุ๊บคือมาถึงปุ๊บวิไลกับมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สิบหกวันจันทร์ที่สิบหกพี่น้องคะแต่ว่าคิวเราไม่ได้เนาะคิวได้มื้ออื่นวันที่สิบเจ็ดวันอังคารเนาะพี่น้องคะวันนี้วิไลก็เลยนอนนั่งๆนอนๆเล่นๆอยู่โรงแรมนี่แหละค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็เลยว่าโทรหาลูกชายเนาะค่ะเนาะพี่น้องโทรหาลูกชายพอดีลูกชายว่าแม่อ่าเขาเขามาธุระที่จังหวัดนนท์เนาะค่ะเนาะที่จริงเขาเฮ็ดงานอยู่ระยองพุ่นล่ะค่ะชลบุรีระยองพุ่นล่ะค่ะแต่ว่าอ่า ก็ว่าเขาเขามาเฮ็ดธุระกับอ่า ญาติพี่น้องทางเมียก็เนาะก็เลยว่าเออจังซั่นกับเขามาหาแม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะไม่เคยเปิดตัวลูกชายใน <laughs> YouTube จักเทียนะคะมีแต่เล่นกับหลานเนาะค่ะพี่น้องค่ะลูกชายกันอันบ่ได้รอบ่ได้เล้าดอกค่ะพี่น้องค่ะกับบ้านๆเฮานี่แหละค่ะพี่น้องก็นัดกับลูกว่าเออเดี๋ยวเสีย ออกไปหรือว่าเพราะว่าวิไลส่ง location โรงแรมให้ลูกเขามาหาเนาะที่แรกเขาว่าเขาสิขับรถเขาขับรถเขามาวิไลเราว่าถนนมัน ในกรุงเทพมันรถหลายอีกอย่างหนึ่งมันก็ในเมืองเนาะค่ะเนาะหาหมองจงหมองจอดยากก็เลยบอกว่าให้นั่งแท็กซี่มาหาแม่ซะว่าซั่นว่า แม่แม่ว่าแม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือสิพาไปกินสิชวนกันไปกินสิชวนเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่อนุสาวรีย์ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์มันแซ่บเลยเนาะพี่น้องคะเขาผัดว่าว่าเขาอยากกินอัน เอ็ม เค เอาเอาเอาว่าซั่นผู้แม่ก็ท่าท่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า นอนบ่หลับนอนหลับหลับตื่นตื่นนอนหลับหลับตื่นตื่นคือเอาง่ายๆนอนบ่หลับซะค่ะพี่น้องค่ะสิว่าแปลกที่มันบ่แปลกที่ดอกค่ะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเขาเดินทางมาแล้วมันเมื่อยแล้วมันเมื่อยจนมันนอนบ่หลับเนาะค่ะมันวิไลก็หัวตะมางีบช่วงเช้าๆสวยๆจักหน่อยนะคะนี่ตื่นมาก็ดี อ่ สวยจักหน่อยตื่นขึ้นมาบางหันเนาะค่ะพี่น้องคุยกับลูกเรียบร้อยก็สินั่งถามลูกที่แรกบอกให้ลูกไปเจอกันตรงอนุสาวรีย์เอาไปเอามาก็เลยว่าเออนั่งมาพี่ละเขามาในพี่แต่จากสาทรจากโน่นมันก็บ่ไกลกันดอกเนาะพี่น้องค่ะจักไกลบ่ไกลวิไลก็บ่ฮู้เด้อนี่ <laughs> เขาว่าบ่ไกลดอกแม่ว่าซั่นว่า วิไลกะทาเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะรอยื่นวีซ่าต่อนะคะพี่น้องคะ อ่า วีซ่าครั้งนี้วิไลกะจะสามเดือนคือเก่าละค่ะเพราะว่าจังที่วิไลเล่าให้ฟังจังที่วิไลบอกละค่ะหลังจากพ่อใหญ่เสร็จธุระปะปังเรียบร้อยแล้วของเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่จริงก็หวังว่าจะมีจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสามนะคะ เอาเรื่องดีๆวิไลถูกหวยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเรื่องดีๆวิไลถูกลอตเตอรี่ก็ได้ดอก <laughs> มื้อนี้มื้อนี้เลขออกเด้อค่ะพี่น้องคะวันนี้เลขออกเด้อค่ะเอาวิไลถูกลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งก็ได้เนาะหกล้านเนาะ <laughs> ว่าเรื่องลอตเตอรี่ย่ำใดพ่อใหญ่ก็ว่า เธอถูกแล้วเธอวินแล้วเธอวินลอตเตอรี่แล้วฉันนี่นะลอตเตอรี่ของเธอว่าซั่นเวลาเล่าว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะคือโตเล่านะคะพี่น้องค่ะก็เลยว่าโอ๊ยพ่อใหญ่เฒ่าเอ้ยข้อยก็อยากได้เป็นของของข่อยนะโชคไผโชคมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้โชคโชคมันมาเด้อค่ะตัววิไลเองค่ะซื้อมาใบหนึ่งคือกันค่ะเมื่อวานกลับมาสิมาโรงแรมเนาะค่ะเนาะนางถ่าร้านเอาเอกสารเอกสารบางส่วนมาให้อยู่สุวรรณภูมิเราวิไลก็นั่งรถไฟ นั่งรถไฟมามานั่งรถไฟฟ้าเนาะค่ะมาลงวิไลพักอยู่แถวสาทรเนาะค่ะพี่น้องค่ะเรารอสถานทูตนี่นะคะบ่ไกลจากสถานทูตย่างออกไปอ่าบ่กี่นาทีกับสถานทูตเนาะค่ะเพราะว่าวิไลพักอยู่นี่ประจำ ตั้งแต่มาตั้งแต่คือมีธุรกรรมอะไรหรือว่าทำเรื่องธุระอะไรที่สถานทูตเยอรมันวิไลกับสิพักโรงแรมนี่วิไลเคยบอกหลายเทื่อแล้วเนาะค่ะว่าอ่าขอโอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะไม่แพงแล้วก็สะอาดสะอ้านเนาะค่ะพี่น้องห้องก็ดีอ่า ดีเอ็มสาทรเด้อค่ะเอาวิไลมันมีรายได้อย่างจากเขาดอกค่ะแต่วิไลเขาบอกว่าถูกแล้วก็สะอาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องสาวสาวสายฝอทางเยอรมันอยากจะมาพักกับวิไลแนะนำได้เด้อค่ะไม่แพงราคาย่อมเยาหรอกค่ะ บ่กี่ร้อยดอกค่ะราคาย่อมเยาแต่ว่าสภาพห้องแล้วก็โอเคทุกสิ่งทุกอย่างค่ะสะอาดสะอาดนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยดีบ่บ่ขยกขยุยเนาะค่ะเพราะว่าวิไลก็เคยเจอโรงแรมมาหลายแบบเนาะค่ะถึงว่านี่ไม่ได้ไม่ได้เลิศหรูเสมียนแตนแบบว่ามีสานงสาน้ำบ่ได้มีหยังแต่ว่าสำหรับการที่เรามาทำธุระมือสองมือเนาะค่ะโอเคนะพ่อพ่อได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับโรงแรมนี้นะคะ ดี เอ็ม สาทรโฮเทลเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เออบ่ได้บ่ได้โปรโมชั่นหยังดอกค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะนางเว้าเมาม้อยมาโดนมามีหยังดอกค่ะวิไลก็กลับมาถึงเมืองไทยแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะกลับมาถึงเมืองไทยวิไลกสิอยู่อ่ามื้ออื่นวิไลกสิไปอ่าธุระเนาะค่ะที่อ่า วี เอฟ เอส เนาะค่ะบ่ได้ไปที่สถานทูตแต่ว่าไป วี เอฟ เอส อยู่ที่อ่าตึกจามจุรีเนาะค่ะอยู่ตึกจามจุรีแต่ว่าวิไลมาพักตรงนี้มันก็ไม่ไกลค่ะเราก็นั่งรถไฟไปแค่สองสถานีเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งหรือสองสถานีนั่งรถไฟใต้ดิน คือมันสะดวกสบายเนาะค่ะอยู่ตรงนี้ออกไปมันก็ไกลสถานทูตออกไปปุ๊บมันก็ รถไฟใต้ดินแล้วก็กับรถไฟฟ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะไม่ต้องไปเหมาแท็กซี่ไม่ต้องไปนั่งแท็กซี่เนาะค่ะบ่กี่บาทเนาะค่ะบ่กี่สิบบาทว่าเรียกว่าเรานั่งแท็กซี่พี่น้องค่ะเมื่อวานวิไลกลับมา วิไลบ่ได้อ่ามามาทางนี้วิไลแวะไปแวะธุระที่ศาลาแดงเนาะค่ะเนาะไปแวะธุระที่ศาลาแดงวิไลนึกว่าธนาคารสิบ่ทันปิด เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ก็จริง แต่ว่าอ่ามันเป็นวันอาทิตย์ก็จริง แต่ว่าวิไลนึกว่าเขาเปิด แต่ว่าเขาปิดหกโมงวิไลไปถึงหกโมงครึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิไลไปถึงหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งแล้วหกโมงครึ่งประมาณนี้แหละ วิไลกับบ่ฮู้วิไลก็นึกว่าเขาปิดประมาณสองทุ่มสามทุ่มเพราะห้างมันปิดสี่ทุ่มเนาะเขาปิดหกโมงแล้วทุกวันทุกวันทุกวันวิไลก็ถามพนักงานทำความสะอาดใหญ่ๆธนาคารนี่ปกติในห้างธนาคารเขาก็สิเปิดตลอดบ่แม่นติจ้ะเปิดเขาก็สิบ่แม่นทุ่มสองทุ่มบ่ปิดบ่จ้ะหกโมงเขาเจ้าก็ปิดธนาคารอยู่ตรงนี้ว่าซั่นว่าวิไลก็เลยไปฮอดศาลาแดงบัดนี้อ้าวบ่บ่ได้เฮ็ดธุระเนาะเพราะวิไลสิไปเฮ็ด statement เนาะค่ะพี่น้องบัดนี้บ่บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะ วิไลก็เลยจะกลับมาบัดนี้วิไลบ่บ่นั่งรถไฟใต้ดินเพราะว่าวิไลถือกระเป๋าถ้านั่งรถไฟใต้ดินวิไลก็ต้องเข้ามาทางในก็จะลากกระเป๋ายางก็ถามว่า มันไกลบ่มันก็บ่ไกลแต่ก็บ่อยากลากเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าโตเปล่าอีหยังแล้ววิไลก็ย่างมาได้วันนี้ก็เลย <laughs> เอิ้นแท็กซี่พี่น้องวิไลเอิ้นแท็กซี่สองคันด้วยค่ะพี่น้องค่ะบ่ฮับวิไลไหมค่ะมันใกล้เกินมันก็บ่ใกล้ดอกค่ะพี่น้องค่ะขึ้นนางปุ๊บเขาก็สตาร์ทแล้วค่ะแท็กซี่แล้ววันนี้รถก็บ่ติดแล่นปืดมาส่งเฮาแป๊บเดียวมันก็ได้ลูกค้าแล้วแม่นบ่แล้วก็จังออกไปหับคนใหม่ก็ได้บ่เป็นหยังเพราะว่าอย่างน้อยก็ทางเขาแล่นรถเปล่าผ่านมาสาทรแค่น้อยเดียวนะพี่น้องค่ะเขายอมแล่นรถเปล่าบ่หับนี่ละโอ้ยเนาะ อันสี่สิบห้าสิบบาทกับบ่แม่นเงินตีว่าซั่นดอก จริงๆถ้ามาถึงมันก็เป็นร้อยพุ่นละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสตาร์ทสตาร์ทขึ้นเท่านั้นมันก็สี่สิบห้าสิบบาทนะเนาะถ้ารถมันติดไฟแดงอีกมันก็ต้องขึ้นแม่นบ่เพราะมันไม่มีหนึ่งหนึ่งไฟแดงเนาะค่ะจากศาลาแดงมาเลาะๆอ่าสวนลุมมามันก็ มันก็มีหนึ่งไฟแดงแล้วกันมาเลี้ยวเขาซอยเลยเนาะค่ะซอยอ่าตรงสถานทูตเยอรมันเนาะค่ะสาทรซอยหนึ่งพี่น้องค่ะบ่รับวิไลสองคันวิไลศูนย์ <laughs> ศูนย์ก็ได้ได้ศูนย์แล้วก็โอ้ยเป็นจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแท็กซี่เมืองไทยเนาะมันก็บ่พัฒนาคือว่านั่นล่ะจังเป็นจังไดก็เป็นคือเก่าล่ะเอาไปเอามาวิไลเลยเห็นมอไซค์เพิ่นเพิ่นจอดรับโทรศัพท์อัน วิไลก็เลยว่ารับคนบ่นี่วิไลเลยนั่งมอไซค์ล่ะค่ะนั่งมอไซค์มาฮอดโรงแรมเขาเลยว่าเอ้าอันอันบ่ได้โบกแท็กซี่ว่าแท็กซี่บ่รับคอยว่าซั่น <laughs> เอาพี่น้องคะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องจะเป็นกำลังใจให้วิไลนะคะเนาะวันนี้วันเฮงวันนี้วันดีนะคะเนาะพี่น้องคะเอาทั้งสามโตสองโตด้วยค่ะถูกแบบจังๆไปโหลดด้วยค่ะแต่ว่าวิไลได้แล้วค่ะวิไลได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่งนะคะพี่น้องคะหกล้านนะคะพี่น้องอุ้ยวันอันนอนอีกเลยฝันแล้วพี่น้องคะขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะพี่น้องคะคิดว่าสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเด้อจะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะพี่น้องนางล่อลูกไส้ค่ะเดี๋ยวจะไปกินอ่ะผ้าลูกไส้อยากกิน เอ็ม เค กันเลยสิพาลูกไส้ไปกิน เอ็ม เค ค่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้วิไลเนาะค่ะเราไปเจอกันอยู่บ้านนอกอยู่โกสุมพิสัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ